ทักทายตอนบ่ายจ้า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เอาของมาโชว์ตอนช่วงบ่ายไปซื้อมารอบสอง ก็จะมีพวกกุ้งนะคะ กุ้งสดๆคัดเลือกด้วยตัวเองเลย แล้วก็จะมีเนื้อหมู มีทั้งหมูชิ้นแล้วก็หมูบดหมูสามชั้นนะคะ 3 อย่าง ตามด้วยเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวสดๆ นี่มีเครื่องเอาไว้สำหรับก้อยให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะมีคางหมึกแล้วก็เป็นพวกผักนะคะ อย่างแตงกวาใบกะเพราพริก มะเขือเทศ ส่วนมากจะเป็นผักที่มีส่วนผสมที่ทำขาย ซื้อมาก็ไม่ซื้อมาเยอะค่ะ ซื้อมาอย่างละโล2โล เพราะว่าจะต้องทำของสดใหม่อยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นของเก่ามันจะมีกลิ่นแล้วมันจะเสีย เดี๋ยวเราจะเสียลูกค้าค่ะ ก็คือต้องคัดเลือกเอาของใหม่ๆมาตลอด เพิ่งจะว่างได้ลงคลิป เพราะว่าช่วงเช้ายุ่งมากค่ะ ทำคนเดียวส่งคนเดียวนะคะ ทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุน แล้วก็ยังไงอะ ทนรอได้ ส่วนมากก็จะเจอลูกค้าที่ใจดีและบอกง่ายคุยง่ายอะไรเงี้ยค่ะ อย่างถ้าเราวุ่นๆเนาะ เรายุ่งๆอยู่เนี่ย เราจะถามก่อนตลอดว่าถ้าหิวแล้วอยากกิน ถ้าเกิดทำไม่ทันช้าหน่อยเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะใจดีกับทุกคนเลยค่ะ เขาก็จะบอกว่ารอได้รอได้ โอเค รอค่ะรออะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า ก็ดีสำหรับแม่ค้านะคะ ก็ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่ไม่ใช่ลูกค้าประจำเนาะ บางท่านเขาก็อาจจะทนรอไม่ไหวอะไรเงี้ย เขาก็กินร้านอื่นได้ เลือกร้านอื่นได้ แต่ว่าอย่างที่เจอมาก็คือลูกค้าของทางร้านเนี่ย เขารอได้ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้นะก็จะเป็นเมนูที่เด่นที่สุดก็จะเป็นประมาณพวกก้อยนะคะ ก้อยเนื้อ แต่เนื้อสดจริงๆนะ ก้อยเนื้อน่ะ เพิ่งไปเอามาจากเขียงเลย นี่นะคะ เนื้อจริงๆ ไม่ได้ผสมมันผสมอะไรพวกผักใบกะเพราก็สดๆหอมๆนะคะ เป็นใบกะเพรานาที่แม่ค้าเขาหาเอามาไว้สำหรับเราซื้อเขาประจำน่ะ เขาก็เตรียมมาให้เราอันที่เป็นกลิ่นของกะเพรานากลิ่นหอมๆฉุนๆ ก็เวลาเราผัดไปกลิ่นมันก็จะหอม มันทำให้น่ากินขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากกินอยากลองฝีมือแม่ค้านะคะ ก็มาลองชิมกันได้ แต่ว่าแม่ค้าไม่มีหน้าร้านนะคะ คือเปิดแล้ววิ่งส่งรับออเดอร์ทำที่ครัวของบ้านตัวเองอะค่ะ วิ่งส่งได้บริเวณใกล้เคียงนะ จ้า ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนกัน